ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ หากชื่นชอบและอยากสนับสนุนผม สามารถสนับสนุนผ่านทางปุ่ม Super Thanks หรือบัญชีธนาคารได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ ตอนที่ 1430 จริงครึ่งไม่จริงครึ่ง ในพื้นที่ทางทิศเหนือของโลกจูหลิง มีภูเขาหินสูงเกือบ 20,000 จ้างในทะเลทรายอันกว้างใหญ่ และในภูเขามีถ้ำลม ปล่อยพลังชั่วร้ายปกคลุมภูเขาด้วยเมฆประหลาด เซียนกระบี่จิวโหยวเดินไปที่ทะเลทรายและเขาก็พูดว่า ออกมา ฟลุป เซียนเผ่าหลัวซารีบออกมาจากถ้ำลม และมีจำนวนนับแสน มากกว่า 60 ตัวมีปีกอยู่บนหลัง พวกมันขยับปีกและพุ่งเข้ามาหาเซียนกระบี่จิวโหยว เผ่าหลัวซาแต่ละคนที่มีปีกเป็นเซียน เซียนกระบี่จิวโหยวไม่ได้ถูกข่มขู่เลย เขาจ้องมองไปที่เซียนเผ่าหลัวซาและพลังปราณกระบี่ก็พุ่งออกมาเหมือนคลื่นที่สูงหลายร้อยจ้างและบดขยี้เผ่าหลัวซาทั้งหมด ในขณะเดียวกันเซียนกระบี่จิวโหยวคว้ากระบี่เซียนและพุ่งเข้าไปในกลุ่มของเซียนเผ่าหลัวซา ทุกครั้งที่เขากวัดแกว่งกระบี่ เซียนคนหนึ่งก็ถูกสังหาร ผ่านไปหนึ่งชั่วยาม ศพของเผ่าหลัวซาก็มากองรวมกันเป็นหมื่น เซียนกระบี่จิวโหยวยังคงยืนอยู่ในทะเลทราย สิ่งมีชีวิตที่โดดเด่นบางคนจากโลกเทียนถิงรู้สึกตื่นเต้นที่ได้เห็นสิ่งนั้น เซียนจากโลกคนหลุนคนนั้นเขาดูทรงพลังมากเขาอาจจะสามารถต่อสู้กับราชาเซียนบางคนก็ได้นะ ชายคนนี้เป็นเพียงเซียนเท่านั้น จากเทคนิคกระบี่ของเขา เขาอาจจะสำเร็จขั้นที่ 8 ตามการจัดหมวดหมู่ของลัทธิเต๋า จดชื่อเขาไว้ แล้วเราค่อยเชิญเขามาที่โลกหมื่นเมืองของเรา โลกจูหลิงทิศตะวันตก ชูซือเยี่ยนยืนอยู่ใจกลางทะเลสาบโดยถือปากกาวาดภาพที่มีขนาดยาว5จ้างและวาดภาพบนทะเลสาบโดยใช้เลือด ข้า กองกำลังเผ่าหลัวซานับแสนและรวมถึงเซียนเผ่าหลัวซามากกว่า80คนพุ่งเข้ามาหาชูซือเยี่ยน และล้อมรอบเขาไว้ด้วยปราณสีแดงเข้ม ชูซือเยี่ยนรวบรวมพลังสมาธิของเขาเข้าไปในภาพวาดและตะโกนว่า ไข่มุกสีเลือดมาจากดวงอาทิตย์ ไฟและลมทำให้ทุกอย่างลุกเป็นไฟ ในวินาทีต่อมาน้ำในทะเลสาบก็กลายเป็นน้ำมัน จากนั้นในพื้นที่ 1,000 ลี้ก็ถูกไฟลุกท่วมไฟลุกท่วม พูดผิด หลังจากนั้นไม่ถึง15นาทีกองทหารหลัวซาเกือบทั้งหมดก็ถูกเผาราบเป็นหน้ากอง เซียนเผ่าหลัวซาระดับสูงบางคนไม่ถูกฆ่าตายพวกมันกระพือปีกและพยายามหลบหนี หนีไปไหนไม่ได้หรอก จูซือเยี่ยนเขียนบนทะเลสาบทันทีโดยใช้ปากกาของเขา ทุกครั้งที่เขาวาดมังกรไฟจะบินออกมาจากทะเลสาบและพุ่งเข้าไปหาเซียนเผ่าโลซา และไม่นานมังกรไฟกว่าพันตัวก็ขึ้นบินไปบนท้องฟ้า และแผดเผาพวกเผ่าโลซาทั้งหมดจนตาย ผู้คนในโลกกว้างอื่นๆในโลกเทียนถิงรู้สึกตื่นเต้นอีกครั้ง พลังสมาธิ ของผู้อาวุโสคนนั้นใกล้จะถึงระดับที่55แล้ว และความสำเร็จในการวาดภาพของเขาก็น่าทึ่งมาก ทำไมเขาถึงยังไม่เป็นราชาเซียนล่ะ เขาระงับการฝึกฝนของเขาเพื่อเข้าร่วมการต่อสู้ขั้นเซียนงั้นเหรอ อาจเป็นเพราะสภาพแวดล้อมที่กลั่นกรองในโลกคุนหลุนนั้นเลวร้ายเกินไปสำหรับพวกเขาที่จะกลายเป็นราชาเซียนน่ะ ทำเครื่องหมายชื่อของเขาลงไป ด้วยความสำเร็จในการวาดภาพของเขาและทรัพยากรในโลกเทียนถิง มันเป็นเพียงเรื่องของเวลาก่อนที่เขาจะกลายเป็นมหาเซียน เซียนกระบี่จิวโหยว ชูซือเยี่ยน และผู้อาวุโสอื่นๆอีกมากมายจากโลกคุนหลุน มีพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยม อย่างไรก็ตาม พวกเขายังคงเป็นผู้ฝึกฝนอย่างแท้จริง เป็นเวลาหลายร้อยปีเนื่องจากสภาพแวดล้อม สายกระบี่ของเซียนกระบี่จิวโหยว และสายการวาดภาพของชูซือเยี่ยน นั้นถึงระดับที่น่าทึ่งทั้งคู่ พวกเขาได้รับการขัดเกลามาหลายร้อยปี ดังนั้นจึงไม่มีการเปรียบเทียบระหว่างพวกเขากับเด็กเหล่านั้น จางลั่วเฉินฝึกฝนอยู่ในผลึกแห่งกาลเวลาและมิติเป็นเวลา3 เดือน เพื่อหลอมรวมน้ำค้างสัจจะทั้งหมดที่เขามี ข้ามาถึงขั้นครึ่งจริงครึ่งไม่จริงแล้ว ใครเหลืออีกเพียงก้าวเดียวก็จะเป็นเซียนระดับสัจจะแล้ว แม่น้ำสวรรค์ในช่องท้องของเขาส่วนล่างของจางลั่วเฉินเริ่มแข็งขึ้น และกดสายเซียนก็ไหลออกมาจากแม่น้ำ เขาอยู่ห่างจากการเปลี่ยนความว่างเปล่าเป็นความจริงเพียงก้าวเดียว ข้าประเมินต่ำเกินไปว่า แม่น้ำสวรรค์ต้องการน้ำค้างสัจจะมากแค่ไหน ข้าต้องการน้ำค้างสัจจะอีกเพียง30หยดเพื่อเป็นเซียนระดับสัจจะ เซียนคนอื่นต้องการเพียงน้ำค้างสัจจะเพียง900หยดเพื่อกลายเป็นเซียนระดับสัจจะขั้นต้น และแม้แต่พรสวรรค์ของปู้จีก็ต้องการเพียง2,000หยด แต่ถึง 10,000 หยดแล้วก็ยังไม่พอสำหรับข้าเลย ข้าจะหาน้ำค้างสัจจะอีก 3,000 หยดได้ที่ไหนอีกล่ะ จางลั่วเฉินส่ายหัวและเดินออกมาจากผลึกกาลเวลาและมิติ ดอกไม้ซับพลังเซียน ดูดซับพลังเซียนจนเติบโตเร็วมากหลังจากเข้ามาในโลกจูหลิง ดอกบนยอดออกผลแล้ว นี่เป็นผลไม้ชนิดที่2ของดอกไม้ซับพลังเซียน ครั้งแรกที่ดอกไม้ซับพลังเซียนดูดซับพลังเซียนจนออกผล มันกลายเป็นร่างวิญญาณของดอกไม้ ตอนนี้ร่างวิญญาณของมันได้ประสานเข้ากับร่างจริงของมันแล้ว ครั้งที่2ที่มันออกผลก็จะกลายเป็นส่วนเนื้อของมัน แน่นอนว่าผลที่2ของมันเพิ่งเกิดขึ้น ดังนั้นมันก็จึงยังต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่งในการโตเต็มที่ จางลั่วเฉินถาม จะรวบรวมเลือดและวิญญาณเซียนได้กี่หยด ดอกไม้ซับบัลลังเซียนหยิบขวดออกมา2 ขวดและส่งให้จางลั่วเฉิน จางลั่วเฉินตรวจสอบขวดขมวดคิ้วและพูดว่า เลือดเพียง 10,540 หยดและวิญญาณเซียน 2,032 ดวง เป้าหมายของข้าก็คือรีบไป นายท่านข้าแค่ฆ่าพวกเผ่าหลัวซาเมื่อข้าเห็นพวกมัน ดอกไม้ซับพลังเซียนกล่าว จางลั่วเฉินเก็บขวดของเขาหยิบแผนที่ออกมาและถามว่า ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน ภูเขายูจิน ดอกไม้ซับพลังเซียนกล่าว จางลั่วเฉินพบว่าภูเขายูจินอยู่ที่แห่งไหนบนแผนที่ เจ้าเดินได้2 ล้านลี้ใน20 วัน เจ้าพยายามอย่างเต็มที่แล้วสินะ แต่เรายังมีหนทางอีกยาวไกล ในการไปยังอาณาเขตแม่น้ำวาน ดอกไม้ซับพลังเซียนกล่าว เราต้องประหยัดเวลาเราสามารถใช้รูหนอนได้ดูสิมีรูหนอนที่เชื่อมต่อระหว่างเขายูจินและแม่น้ำวานด้วย จางลั่วเฉินกล่าว แผนที่ระบุตำแหน่งที่รูหนอนทั้งหมดอยู่อย่างชัดเจน ดอกไม้ซับบัลลังเซียนกล่าว นายท่านได้โปรดอย่าทำอย่างนั้น รูหนอนทั้งหมดในทุ่งจูหลิงถูกควบคุมโดยเผ่าหลัวซา กองทัพและสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่จำนวนมากปกป้องสถานที่เหล่านั้นอยู่ ข้าเคยไปที่รูหนอนที่เขายูจินแล้วและมีกองทัพเผ่าหลัวซาหลายล้านนายคอยปกป้องสถานที่นั้น รวมถึงเซียนมากกว่า1,000 คนด้วย ข้ารู้สึกได้ถึงเซียนระดับสัจจะมากกว่า1 คนจากกองทัพนั้น แม้แต่ราชาเซียนก็ยังยากที่จะรับมือ ไม่ต้องพูดถึงการเข้าไปรอบๆรูหนอนเลย จางลั่วเฉินเหล่ตาของเขาและพูดว่า ไม่คิดว่าจะมีเผ่าหลัวซามากมายขนาดนี้ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะผ่านรูหนอนแล้ว ถูกต้อง ดอกไม้ซับบัลลังเซียนกล่าว แต่มันก็จะเป็นคุณความดีมากมายเลยนะ ข้าไม่อยากจะยอมแพ้แบบนี้ เดินกลับไปสำรวจช่องว่างของรูหนอนกันเถอะ จางลั่วเฉินกล่าว ดอกไม้ซับบัลลังเซียนไม่อาจปฏิเสธการตัดสินใจของจางลั่วเฉินได้ มันต้องพาเขากลับไปที่รูหนอน จางลั่วเฉินขับราชรถมังกรทอง ในขณะที่รวบรวมอาวุธที่ยึดได้โดยดอกไม้ซับบัลลังเซียนเพื่อให้กระบี่โบราณเฉินหยวนหลอมรวม อาวุธเหล่านั้นเป็นอาวุธธรรมดาดังนั้นจึงใช้เวลาเพียงเสี้ยววินาทีในการหลอมรวมเข้ากับกระบี่โบราณเฉินหยวนในครั้งหนึ่งได้ 3-4 อัน จางลั่วเฉินหยิบอาวุธที่มีรูปร่างเหมือนขวานขึ้นมาและเขาก็รู้สึกถึงพลังชั่วร้ายที่ออกมาจากมัน เขากล่าวว่า นี่มันพลังปีศาจตำนานหรือเปล่าเนี่ย มันแตกต่างจากพลังแห่งความตาย ซึ่งเหมือนกับ ปลาโลหิตของพวกเผ่าโลหิตอมตะเลย ดูเหมือนว่า เผ่าแห่งความตายจะอยู่ในระดับที่สูงกว่าเผ่าหลัวซาและเผ่าโลหิตอมตะนะ เผ่าโลหิตอมตะมีพลังชีวิตที่ยิ่งใหญ่เนื่องจากพวกมันมีร่างกายที่แข็งแกร่งกว่าเซียนที่เป็นมนุษย์ดังนั้นมันจึงง่ายกว่าสำหรับพวกมันในการชำระล้างร่างกายให้บริสุทธิ์ ผู้ชายทุกคนในเผ่าโลซามีพลังความแข็งแกร่งระดับเดียวกันกับเผ่าโลหิตอมตะ สำหรับหญิงสาวเผ่าโลซานั้น พวกนางได้รับพรสวรรค์ทางด้านพลังสมาธิ มันจึงง่ายกว่าสำหรับพวกนางที่จะกลายเป็นครึ่งเซียนพลังสมาธิหรือแม้แต่เซียนพลังสมาธิ ขณะที่จางลั่วเฉินรีบไปที่รูหนอนของภูเขายูจิน เซียนหลายคนจากโลกใบมีดนรกก็มาถึงที่นั่นเช่นกัน เพราะพวกเขาได้รับข่าวว่าทายาทของโลกใบมีดนรกได้ค้นพบกำแพงบันทึกคุณความดีตอนใต้ ดังนั้นพวกเขาจึงมุ่งหน้าไปที่นั่นเพื่อพบกับทายาทของพวกเขา ในขณะนี้ พวกเขารวมตัวกันในหุบเขาลึก 12,000 ลี้จากรูหนอนและมีเซียน 850 คน มีเซียนระดับสัจจะ 8 คนเป็นผู้นำ เซียนผู้ชายคนหนึ่งซึ่งมีใบหน้าปกคลุมไปด้วยเกล็ดกล่าวว่าพวกเผ่าโลซาทั้งหมดนั่นไม่มีอะไรเลยนอกจากพวกขุนนางระดับต่ำไปฆ่าพวกมันที่เฝ้ารูหนอนเพื่อรับคุณความดีก่อนที่จะไปพบและทายาทของพวกเรา เซียนที่มีหกแขนกล่าวว่า สูเหิงเจ้าอย่าประมาทเพียงเพราะเจ้าอยู่ในอันดับที่20ของเซียนระดับสัจจะจากโลกใบมีดนรก เมื่อ 2-3 วันก่อน ข้าเจอขุนนางระดับ2ของเผ่าโลซาและข้าเกือบไปถูกฆ่าตายเจ้าคิดว่าเจ้าแข็งแกร่งกว่าข้าไหม จริงเหรอ แม้แต่ขุนนางขั้นที่2ยังทรงพลังขนาดนั้นเหรอ เซียนระดับสัจจะที่ชื่อว่าซูเหิงดูตกใจ เซียนสัจจะหกแขนพยักหน้าและพูดว่า ในบรรดาผู้ที่มาจากเผ่าโลซา มีเพียงเซียนเท่านั้นที่จะสามารถสวมมงกุฎเป็นขุนนางได้และพวกเขามี10ระดับ เซียนระดับต่ำก็คือขุนนางระดับที่10เซียนระดับกลางก็คือขุนนางระดับที่9เซียนเผ่าโลซาที่เพิ่งจะกลายเป็นเซียนระดับสัจจะสามารถสวมมงกุฎเป็นขุนนางขั้นที่3เท่านั้น มีเพียงสิ่งมีชีวิตระดับสูงสุดของเซียนระดับสัจจะเท่านั้นที่จะสามารถเป็นขุนนางระดับที่2ได้ สำหรับขุนนางระดับที่1แต่ละคนล้วนเป็นตำนาน และพวกเขาก็อยู่ยงคงกระพันภายใต้ราชาเซียน มีเพียงขุนนางขั้นแรกไม่กี่คนเท่านั้นที่ปรากฏตัว และข้าค่อนข้างแน่ใจว่าเจ้าเคยได้ยินเกี่ยวกับพวกเขา พวกเขาได้สังหารเซียนแห่งสาโถเจ็ดโลกมากกว่า 1,000 คนในเวลาเพียง 2-3 วันเท่านั้น มีเพียงขุนนางที่2ในบรรดาเซียนเผ่าโลซาที่เฝ้ารูหนอน และถ้าเราเจอกับขุนนางขั้นแรก เราอาจจะถูกทำลายล้างก็ได้ เรามาระวังกันเถอะ ท้ายที่สุดแล้วเราจะได้รวบรวมเลือดและวิญญาณเซียนมากมาย เราจะต้องปกป้องพวกเขาที่ลุ่มแม่น้ำหวาน และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ไอ้คำว่าขุนนางเนี่ยมันมาจากคำว่ามาควิสนะครับหรือจะให้ผมอ่านคำว่ามาควิสไปเลย จะเข้าใจกันหรือเปล่า ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน